สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับสู่ Smiling Tarot by Ta นะคะ จงจำไว้ว่าพวกคุณคือ safe zone และรอยยิ้มของตา การที่คุณเข้ามาดูคลิปนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เพราะเราคือพลังงานเดียวกันเลยหากันจนเจอนั่นเอง ใครสนใจดูดวงปรึกษาปัญหาแบบ Healing heal ใจ สามารถติดต่อตามาได้เลยนะคะ ท่านไหนอยาก support ค่าขนมน้องตา รายละเอียดอยู่ด้านล่างใต้คลิปนะคะ และขอบคุณสำหรับการกดปุ่ม Super Thanks การสมัครสมาชิก การต่ออายุสมาชิก และการ support ตาทุกช่องทางด้วยนะคะ แล้วตาก็มีขาย Wallpaper มือถือเสริมดวง แหวนและพวงกุญแจหินแท้เสริมดวงรายละเอียดก็อยู่ด้านล่างใต้คลิปเช่นกันค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้มารับพลังงานบวกกับตาอีกเช่นเคยนะคะ หวังว่าทุกคนจะสบายดีแล้วก็มาร่วมต่อสู้ไปบนเส้นทางนี้ ด้วยกันไปเรื่อยๆนะคะ ใครที่มีความทุกข์หรือว่าสำหรับคนที่มีความสุขอยู่แล้วก็มารับพลังงานด้านบวกได้นะคะ เอาละค่ะ หัวข้อในวันนี้ก็คือ เรื่องด่วนใน 7 วันนี้ที่คุณควรรู้ จะมีเรื่องอะไรบ้างคะ มาเริ่มเมาท์มอยซอยไพ่ทาโร่กันได้เลยค่ะ ให้ทุกคนนิ่งตั้งสมาธินะคะ ตาขอเช็คพลังงาน ด้วยไพ่สำรับนี้ก่อนนะคะ เพิ่งผ่านมาจากวันหยุดยาว ใครไปเที่ยวไหนกันบ้างคะ หรือว่าทำงานกันคะ พิมพ์คอมเมนต์บอกน้องตากันหน่อยว่าไปเที่ยวไหนบ้างนะคะ ส่วนตาก็ไม่ได้ไปไหนเลย 5 ไม้เท้าค่ะ เด็กถือดาบค่ะ 3ถ้วยค่ะ 9 ดาบค่ะ The Fool ค่ะ รู้สึกว่าคนที่เข้ามาดูแรนดอมนี้นะคะ ค่อนข้างที่จะมีความคิดที่วุ่นวายใจนะคะ ก่อนหน้านี้อาจจะมีความคิดที่วุ่นวายใจ แต่ก็เวลาที่อยู่ร่วมกับเพื่อนๆ หรืออยู่ร่วมกับสังคมภายนอก จะไม่ค่อยแสดงด้านของความคิดมาก ด้านของความคิดลบหรือว่าการกดดันนะคะ ในบางเรื่องคุณมีเรื่องในใจอยู่ อาจจะเป็นเรื่องที่ ตาขอขยาย9ดาบหน่อยค่ะ โอเค ตารู้สึกว่า คุณมีการตัดสินใจนะคะ ก่อนหน้านี้อาจจะมีการตัดสินใจในบางเรื่องเกิดขึ้นและก็ ยังมีความสับสนในบางเรื่องอยู่ แต่ ก็ต้องเข้าสังคมด้วย พอคุณมีการเข้าสังคม เวลาต้องอยู่กับต่อหน้าผู้คนร่วมกับคนอื่น คุณก็จะรู้สึกสนุกสนาน แต่ในใจของคุณจริงๆอ่ะ คุณก็ยังมีความกังวล เป็นการคิดมาก คิดกังวลซ้ำไปซ้ำมากับตัวเอง อยากที่จะมีอิสระ อยากให้คนมาช่วยเหลือ เพราะคุณเหนื่อยล้า เพราะคุณเหนื่อยกับการทำงานหรือเปล่า การที่คุณต้องแบกรับภาระหน้าที่อะค่ะ ที่คุณเป็นอยู่ณตอนนี้ คุณไม่ค่อยที่จะมีความสุขมากนักนะคะ แต่จริงๆก็คือยิ้มสู้ยิ้มรับนะ บางครั้งบางทีก็คิดบวก เพราะว่าฟังมาหลายๆช่องคุณก็อาจจะรู้สึกว่าคิดบวกก็ดีกว่าคิดลบ แต่มันไม่ได้เปลี่ยนแปลงในทันทีทันใดนะคะ มันจะต้องค่อยๆเปลี่ยนค่อยๆทำ ถ้าคุณหักดิบ มันก็จะกลายเป็นว่าคุณมีอารมณ์แห่งการตีกัน ของความคิดด้านบวกกับด้านลบ เลยทำให้คุณรู้สึกว่ามันไม่ประสบความสำเร็จ ก็เลยกลับวนลูปไปคิดลบอีก อย่างนี้เป็นต้นนะคะ เพราะฉะนั้นค่อยๆปล่อยวาง ค่อยๆนิ่งก่อน อยู่กับตัวเองดูก่อน แต่ ห้าม คิดลบ หมายความว่า ฉันมันไม่ดี ฉันมันไม่มีค่า ฉันมันทำอะไรก็ไม่ดี อะไรแบบนี้ค่ะ คำพวกนี้ตาไม่อยากให้คุณพูดเลย ถ้าคุณยังรู้สึกอยู่ แต่ภายนอกคุณน่ะมีความสุขนะคะ คุณตัดสินใจที่จะมีความสุขให้คนอื่นเห็นในภายนอก เวลาอยู่กับคนอื่น แต่ภายในใจของคุณน่ะ ต้องการให้คนไปช่วย เพราะคุณแทบจะทนไม่ไหวแล้ว คุณอยากที่จะมีอิสระ อยากที่จะออกมา จากสิ่งที่คุณเป็นอยู่ณตอนนี้ค่ะ คุณก็เลยรู้สึกว่า 7 วันนี้ มันจะต้องมีอะไรเกิดขึ้นกับฉันแน่ๆ ความสับสน ความวุ่นวายใจ หรือการคิดลบเป็นกังวลนะคะ มันจะต้องถูก กำจัดภายใน 7 วันนี้ คุณอาจจะมีการศึกษาหาความรู้ด้วยก็ได้นะคะ สำหรับการที่ เรียนรู้ในเรื่องของกฎจักรวาล หรือเรียนรู้ให้ตัวเองได้มีความสุขให้ได้ในแต่ละวัน ให้ลุกขึ้นสู้กับสิ่งที่คุณรู้สึกว่ามันไม่ไหวหรือว่าเหนื่อยล้า ต้องการให้คนมาฮีลลิ่ง ต้องการให้คนมาหยิบยื่นความช่วยเหลือ หรือต้องการให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือจักรวาลของคุณช่วยเหลือนะคะ แล้วเรามาดูกันว่าสิ่งที่คุณคิดที่คุณปรารถนาที่จะเดินออกมาเป็นอิสระ โยกย้ายตัวเองไปอยู่ที่ที่ดีกว่านี้ เรื่องด่วนที่คุณจะต้องรู้ใน 7 วันนี้ จะเป็นเรื่องอะไรบ้างคะ ด้วยไพ่สำรับนี้นะคะ The Star ค่ะ ความหวังยังมีอยู่นะคะ ความหวังยังมีอยู่เสมอ แม้ว่าคุณจะรู้สึกว่า คนอย่างฉันจะมีหวังอีกหรือเปล่า คนอย่างฉันพอจะหนีไปจากตรงนี้ที่เป็นอยู่ได้ไหม ไพ่บอกว่าได้นะคะ เพราะฉะนั้น คุณจะต้องสู้ต่อไป มันจะค่อยๆเปลี่ยนนะคะทุกคน มันจะค่อยๆดีขึ้นตามลำดับ สิ่งต่างๆ เราจะต้องเจอบททดสอบ เราจะต้องเรียนรู้ความยากลำบากก่อนที่เราจะสบาย เราจะต้องมีความผิดหวัง มีการเจ็บปวด มีการโดนแทงบ้าง มันคือชีวิต มันคือการเรียนรู้เพื่อที่จะทำให้คุณได้เติบโต และมันจะทำให้คุณมีความเข้มแข็งภายในจิตใจเพิ่มขึ้น แต่ตาก็อยากจะบอกคนที่รู้สึกว่าจะต้องเก็บทุกสิ่งทุกอย่างไว้กับตัวหมด โดยที่บางครั้งบางทีคุณคิดว่าคนอื่นอาจจะไม่เข้าใจคุณ แต่ตาคิดว่ามันจะมีบางคนนะคะ ที่เขาเข้าใจคุณว่าคุณรู้สึกแบบไหน คุณจะต้องค่อยๆเปิดใจ ถ้าคุณบอกว่าเคยเปิดใจแล้วนะคะ แต่ถูกแทงข้างหลัง ตาก็อยากจะบอกว่า อย่าเอาสิ่งที่คุณโดน คุณอาจจะคิดว่าคุณเป็นเหยื่อที่โดนกระทำถูกไหมคะ ต่อไปนี้แหละ ตาบอกแล้วว่าความหวังยังมีอยู่ คุณจะเอาความหวังเนี้ย ลองเสี่ยงดูอีกสักตั้งในการใช้ชีวิต ถ้าคุณจะเจ็บอีก คุณจะไม่เจ็บเจียนตายเหมือนเดิมอีกแล้วอ่ะ คุณจะเริ่มเข้มแข็งขึ้นเรื่อยๆนะคะ ยิ่งเจ็บยิ่งเข้มแข็ง ยิ่งเจ็บยิ่งเรียนรู้ ยิ่งเจ็บก็ยิ่งเติบโต เป็นคนที่แข็งแกร่งอย่างแน่นอนเลยนะคะ และเนี่ยแหละค่ะ ความหวังคือเรื่องด่วนที่คุณควรรู้ ใน 7 วันนี้นะคะ จงสู้นะคะทุกคน ลุกขึ้นสู้กับทุกอุปสรรคปัญหาความท้าทาย ตาเป็นกำลังใจให้เสมอ ถ้าคุณรู้สึกว่าไม่มีใครรับฟังคุณ ถ้าคุณรู้สึกว่าพูดกับใครเขาก็ตัดสินคุณ คุณยังมีตานะคะ เอาละค่ะ ใบต่อไป เห็นไหมคะ สเตรนค่ะ คุณเป็นคนที่ทำเพื่อผู้อื่น แต่จริงๆแล้วอ่ะ ข้างนอกอ่ะดูแข็งแกร่ง แต่ในใจ คือยิ่งเราแคร์คนอื่นเท่าไหร่ ยิ่งเราปรารถนาที่จะทำให้คนอื่นประทับใจในตัวเรามากเท่าไหร่ มันจะกลายเป็นว่า คุณก็กลัวคนนู้นจะคิดกับคุณแบบนี้ คุณก็กลัวคนนั้นจะคิดกับคุณแบบนี้นะคะ กลายเป็นว่าแคร์คนอื่นเกินไป ไม่ได้รักตัวเองเท่าที่ควร แต่ 7 วันนี้แหละจะมีบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นกับคุณ ให้คุณได้เรียนรู้ในการเยียวยาตัวเอง การรักษาสมดุล การชโลมจิตใจของตัวเองให้ลุกขึ้นกลับมาสู้อีกครั้ง พี่สิงโต คุณคือคนที่เชี่ยวชาญ ไม่กลัวคนที่ทำร้ายคุณ ไม่กลัวคนที่ว่าร้ายคุณ หรือไม่กลัวคนที่เขาคิดไม่ดีกับคุณ คุณเข้าใจพวกเขา แต่ลึกๆในใจก็อยากให้พวกเขายอมรับด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นต่อไปเนี้ย คุณจะรักตัวเองได้มากขึ้นกว่าเดิม และก็จะมีความเป็นตัวของตัวเองมากขึ้นนะคะ เข้มแข็งมาแล้ว มีความหวังอย่างแน่นอนเลยนะคะ 6 เหรียญ คุณต้องการคนที่มาช่วยเหลือคุณ อาจจะเป็นจักรวาลหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใช่ไหมคะ เนี่ยแหละค่ะ เรื่องด่วนใน 7 วันนี้ที่คุณควรรู้ก็คือว่า จักรวาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณ ท่านอยู่ข้างๆคุณเสมอ ท่านช่วยคุณ ให้คุณลุก เพื่อที่จะผ่านบททดสอบ หลังจากที่คุณผ่านแล้ว สิ่งที่คุณจะต้องทำขั้นต่อไปก็คือการทำเพื่อผู้อื่น เยียวยาผู้อื่น ไม่ว่าคุณจะทำอะไร คุณจะต้องทำเพื่อผู้อื่นอยู่ดี เพราะคุณจะสมหวังดั่งใจนั่นเองนะคะ 7 วันนี้จะทำให้คุณสมหวังดั่งใจ เพราะ 7 วันนี้ก็รวมวันที่ 1 พฤศจิกายนไปด้วยนะคะทุกคน ไปต่อไป 8 ถ้วยค่ะ ทิ้งสิ่งที่ไม่ดีไป ตัดสินใจ ทิ้งสิ่งที่ไม่ดีออกไปจากตัว ให้น้ำ ลบล้าง สิ่งที่ไม่ดี เดินออกไปเลยค่ะ ถ้วยที่มันกักเก็บความเสียใจ ความเจ็บปวด คุณจะได้เดินไปใช้ชีวิตของตัวเองมากขึ้นเห็นไหมคะ จบแล้วค่ะทุกคน 10 ดาบ จบแล้ว ราชินีถือดาบค่ะ เข้มแข็งขึ้นมากๆแน่นอน 7 วันนี้นะคะ 4 ไม้เท้าค่ะ ว้าว 10ไม้เท้าก็ขึ้นมาค่ะทุกคนเหนื่อยมากๆเลย คนที่มาดูแรนดอมนี้ ยังต้องเหนื่อยกันต่อไปอีกสักนิด แต่มันใกล้จะจบลงแล้ว คุณจะได้รับความมั่นคงและคุณจะกลายจากเด็กถือดาบ เป็นราชินีถือดาบนะคะทุกคน พร้อมสู้พร้อมฝ่าฟัน จะไม่คิดลบไม่คิดมาก เกินกว่าเหตุ จะค่อยๆมองทุกสิ่งทุกอย่างเป็นเหตุผล เป็นดั่งราชินีที่พร้อมที่จะสับ สับสับสับพลังงานลบ สับสับสับความคิดที่ไม่ดีในหัวสมอง โปรแกรมจิตใหม่ จะกลายเป็นคนที่มีจิตทองคำ มีจิตเปี่ยมล้นไปด้วยความเมตตา ใครปรารถนาที่จะมีความมั่นคงในเรื่องของการงาน คุณจะมีความมั่นคงอย่างมาก และคุณก็จะเติบโตด้วย เป็นการเหนื่อยที่คุณพร้อมที่จะสู้ ขึ้นตรงกับเดอะสตาร์ด้วยนะคะ เพราะคุณรู้แล้วว่าคุณคือความหวังของครอบครัว คุณคือความหวังของโลกใบนี้ จบสิ้น วิบาก วิบากอะไรก็แล้วแต่ ที่คุณจะต้องเจ็บปวด ที่คุณจะต้องคิดมาก คิดลบ เพราะมันคือบททดสอบนะคะทุกคน เราทุกคนต่างวาระ ต่างเวลา ต้องเจอเหมือนกันทุกคน ไม่ว่าเรื่องแบบไหน เรื่องที่คุณรู้สึกว่าเล็กสำหรับคุณ อาจจะเป็นเรื่องที่ใหญ่สำหรับบางคนก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นต่อไปนี้คุณจะได้ทำเพื่อผู้อื่นมากขึ้นนะคะ แล้วก็จะได้รับการช่วยเหลือจากจักรวาล เรื่องที่ไม่ดีมันจะถูกเสียบและเหมือนเกิดใหม่ กลายเป็นคนใหม่ แสงอาทิตย์กำลังโผล่พ้นขอบฟ้าแล้วนะคะทุกคน 10 ดาบ 10 ไม้เท้า เหนื่อย แต่ก็เป็นเรื่องที่ดีค่ะ เห็นไหมคะ 1 ดาบ คุณเป็นคนที่สู้ชีวิตอยู่แล้ว ไม่เคยยอมแพ้ เป็นคนที่แข็งแกร่ง สู้ชีวิตมาตั้งแต่เด็กๆ บางครั้งบางที อาจจะรู้สึกว่าโลกไม่ยุติธรรมกับฉันเลย ไม่มีใครเข้าข้างฉันเลย ต่อไปนี้ล่ะค่ะ คุณจะได้กำดาบของคุณ ได้รับชัยชนะ ชีวิตของคุณก่อนหน้านี้อาจจะมีความยากลำบากค่อนข้างมาก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องไหนเลยนะคะ เพราะไพ่ดาบขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะคะ ต่อไปนี้ก็สู้กันต่อไปค่ะ ยังมีความหวังอยู่เสมอนะคะ ตาขอเปิดอีกสัก3ใบ The Magician ค่ะ ทั้ง The Magician ทั้ง The Strength นะคะ คุณคือคนที่รอบรู้ มีความสามารถ ชัดเจน The Tower ค่ะ ราชินีถือไม้เท้าค่ะ 10 เหรียญค่ะ เอาละค่ะ 7 วันอันตราย 7 วันปุ๊บปั๊บรับโชค ใครที่ปรารถนาเรื่องการเงินที่มั่งคั่งร่ำรวยนะคะ ถ้า 7 วันนี้คุณยังไม่ได้รับ คุณจงรักษาระดับพลังงานต่อไป สร้างภาพจินตนาการนะคะทุกคน ดึงดูดมา ดึงดูดมานะคะ แต่มันจะมีเรื่องเกิดขึ้นกับคุณจริงๆ อาจจะเป็นการที่คุณได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งถ้าเป็นในเรื่องของการงานนะคะ หรือถ้าคุณไม่ปรารถนาในการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง คุณอาจจะอยากจะออกมาแล้วก็ออกมาสร้างธุรกิจของตัวเอง ออกมาทำงานหรือธุรกิจที่เป็นตัวของคุณเอง ที่คุณจะมีความสุขกับชีวิตได้จริงๆ และเปลวไฟที่ลุกโชติช่วงชัชวาลนี้นะคะทุกคน จากน้องเด็กดาบในวันนั้นก็จะกลายเป็นราชินีถือดาบ ราชินีถือไม้เท้า ที่พร้อมที่จะ ฆ่า สิ่งที่มันไม่ดี สิ่งที่มันเป็นพลังงานด้านลบ มันก็จะกลายเป็นว่า พอคุณเคลียร์พลังงานออกไปนะคะ ที่คุณเป็น8ถ้วย 10 ดาบ คุณจะค่อยๆเย็นได้มากขึ้น คุณจะค้นพบพรสวรรค์ของคุณ เพื่อที่คุณจะลงมือทำอย่างแน่นอนเลยนะคะ ใน7วันนี้ แล้วพรสวรรค์ของคุณจะมาโดยที่คุณไม่รู้ตัว อ้าว อยู่ๆฉันก็อยากทำสิ่งนี้ อยู่ๆสิ่งนี้ฉันก็มา หรือถ้าบางคน เวลาดูคลิป YouTube นะคะ แล้วมันมีคลิปอะไรที่เด้งไปหาคุณบ่อยๆ โดยที่คุณไม่ได้กดติดตาม จักรวาลอาจจะกำลังบีบบังคับคุณหรือว่ากดดันคุณให้คุณ นี่ไง สิ่งที่เธอชอบ ลูกเอ๋ย ประมาณนี้นะคะ เพราะฉะนั้น จงสังเกตสัญญาณจากจักรวาลนั่นเองนะคะ เอาละค่ะ สำรับถัดไป ไพ่ Wisdom Oracle พลังงานจากจักรวาลนะคะ อุ้ย ไฟนั้นปลิวไปเลย ออแรดกิตเตอร์ค่ะ ต่อไปนี้ คุณจะเป็นตัวของตัวเองมากขึ้นอย่างที่น้องตาบอกนะคะ แล้วก็ได้ทำตามพรสวรรค์ จะไม่ใช่คนที่ยึดติดในวัตถุ ทางกายภาพมากนักอีกต่อไป เพราะคุณจะ สามารถ มั่งคั่งในโลกจินตนาการได้แล้วนั่นเองนะคะ แล้วพอมั่งคั่งในโลกจินตนาการ ก็จะออกมาสู่โลกภายนอกได้ด้วยนั่นเองนะคะ จักรวาลบอกแบบนั้น Flexible ค่ะ Loyal Heart ค่ะ Flexible คุณจะได้รับการยืดหยุ่น คุณจะเปิดใจยอมรับ สิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิตมากขึ้น แล้วก็ จะไม่กดดันตัวเองนะคะ หรือถ้าคนอื่นมากดดันคุณ คุณจะรู้สึกชิลได้มากขึ้น รู้สึกสบายๆ รู้สึกว่าช่างมันเถอะ ปล่อยวางบ้างก็ดี มีความสุขบ้างก็ได้ ไม่เห็นจะเป็นไร อะไรแบบนี้นะคะ คุณจะเป็นแบบนั้นนะคะ แล้วก็ Royal Heart นะคะ ดีมากๆเลย ไพ่ใบนี้คือ ให้จักรวาลเป็นคนจัดการนะคะ ปล่อยวาง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องคุ้มครองดูแลคุณอยู่เสมอ ปล่อยให้เรื่องนี้ที่คุณรู้สึกวิตกกังวล ค่อยๆวางมันลงนะคะ แล้วก็ค่อยๆตัดมันออกไป แล้วก็หันมาโฟกัสสิ่งที่คุณชอบคุณรักดีกว่า แล้วจักรวาลจะจัดสรรให้คุณได้รับสิ่งที่คุณปรารถนาอย่างแน่นอนเลยนะคะ ไพ่ใบนี้ดีมากๆเลย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ปกป้องคุ้มครองดูแลคุณ วางใจให้จักรวาลจัดสรรนั่นเองนะคะ ต่อไปไพ่สุขีอยากจะบอกกับเพื่อนๆว่าอะไรคะ สื่อสารค่ะ ประหม่าค่ะ ต้องมีสติ มีทางออกค่ะ คุณจะ คุยกับตัวเองมากขึ้นอย่างแน่นอนเลยนะคะ อยู่กับตัวเอง คุยกับตัวเอง แล้วก็จะเริ่มเปิดใจ ยอมรับ คนอื่นมากขึ้น ตอนนี้คุณยอมรับคนอื่นอยู่แล้ว แต่ตามหมายความว่าคุณจะเปิดใจเล่าเรื่องราวที่คุณรู้สึกแย่ๆ ให้คนอื่นอีกครั้งหนึ่ง ถ้าก่อนหน้านี้คุณโดนหักหลังมาก่อนนะคะ ที่จะไม่กล้าพูดเรื่องส่วนตัวมากนัก คุณจะเปิดใจยอมรับอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็จะมีการสื่อสาร จะมีการ ทำให้คุณเยียวยาตัวเองได้เร็วมากขึ้นนะคะ และประหม่าก็อาจจะรู้สึกประหม่าบ้างในการที่มีการพูดคุยนะคะ ในตอนแรก หรือสำหรับบางคนที่รู้สึกว่าถ้าไม่แต่งหน้าก็ออกจากบ้านไม่ได้อย่างนี้นะคะ ต่อไปนี้คุณจะไม่สนใจใดๆแล้ว เพราะคุณจะไม่ให้คนอื่นมาตัดสินคุณว่าคุณจะต้องแต่งหน้าออกจากบ้านทุกครั้ง คุณก็จะไม่เขียนคิ้วไม่แต่งหน้าเดินออกไปทานข้าวที่ห้างอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ก็การที่คุณเป็นตัวของตัวเองได้มากที่สุด โดยที่ไม่ต้องสนใจว่าคนอื่นจะยอมรับคุณได้ไหม สิ่งนี้มันคือความสุขที่สุดของชีวิตแล้วจริงๆค่ะ แล้วก็ในเรื่องของต้องมีสติไพ่ใบนี้คล้ายไพ่2เหรียญเลยนะคะ 8ดาบใบนั้นน่ะ มันกำลังจะหายไป 10ดาบ 8ดาบ นะคะ มันจะกลายเป็นคุณที่สามารถ ไพ่ใบนี้คือเดินบนเชือกที่อยู่บนฟ้า และรักษาเหรียญ2ด้านไว้ด้วย คุณจะรักษาสมดุลของตัวเองได้มากขึ้น ชีวิตของคุณจะความ flexible จะมีความ balance แล้วก็ชั่งใจตัดสินใจเริ่มต้นจากสิ่งที่ชอบ ใครพูดอะไรก็ ถ้ามีคนมาชวนคุณเมาท์มอยเรื่องไม่ดี คุณก็จะฟังหูไว้หู ไม่ตัดสินคนอื่นนั่นเองนะคะ และทุกเรื่องทุกอย่างมีทางออกเสมอเหมือนไพ่เดอะสตาร์นะคะ มีทั้งความหวัง มีทั้งทางออก คุณจะต้องเชื่อว่าคุณทำได้นั่นเองนะคะ เอาละค่ะ สำรับ นี้นะคะ อีกสัก2ใบไพ่ Oracle นะคะ The Cloud ค่ะ คุณจะ มีความสดใสเข้ามาในชีวิตมากขึ้น จะได้ อยู่กับธรรมชาตินะคะ ได้ไปรับลมเย็นๆ อากาศดีๆ ตามต่างจังหวัดหรือตามภูเขานะคะ ได้ไปเที่ยวเวเคชั่นพักผ่อน อยู่กับธรรมชาติให้ธรรมชาติเยียวยาคุณ แล้วก็ จะได้ใช้เวลาร่วมกับครอบครัวของคุณด้วยนะคะ นำเงินไปใช้กับครอบครัวนั่นเองนะคะ แสงแห่งดวงจันทร์ช่วยคลี่คลาย คุณชอบคุยกับพระจันทร์หรือเปล่า หรือคุณเป็นคนที่มีเซนส์แรง มีสัญชาตญาณการหยั่งรู้ เป็นคนที่ แค่มองตากับเพื่อนนะคะ ก็รู้แล้วว่าเพื่อนจะพูดอะไร คุณจงนำความสามารถนี้มาใช้เพื่อหารายได้เสริมนั่นเองนะคะ เป็นราชินีพระจันทร์คล้ายๆ The High Priestess นะคะ น่ารักมากๆเลย ชอบอยู่คนเดียวตอนกลางคืน เปิดเพลงคลอคลอก่อนนอน มี safe zone ของตัวเอง ชอบเก็บตัวด้วยบางครั้งบางทีอย่างที่ตาเห็นในไพ่8ดาบนะคะ ก็ เป็นตัวของตัวเองให้มากที่สุด แล้วก็ ถ้าบางครั้งบางทีรู้สึกแย่กับตัวเอง จะทุบหมอน จะกรีดร้องบ้างก็ได้นะคะ ในห้องตัวเองไม่เป็นไร ให้ระบายความเครียดออกมาได้บ้าง รับถัดไปไพ่พันตา อยากจะบอกทุกคนว่าอะไรคะ ภาคภูมิใจค่ะ เป็นคนที่ภาคภูมิใจของครอบครัวของตัวเอง ของลูกของหลานของตระกูลไปเลยค่ะทุกคน ทรงคุณค่าจริงๆ ได้เก็บเกี่ยวผลผลิตอย่างแน่นอนเลย จะลูกอะไรคุณก็จะได้เก็บเกี่ยว หรือคุณจะแต่งงาน คนที่มีคู่อยู่แล้วก็จะรักใคร่กันดีกลมเกลียว มีคู่ partner คู่จิตวิญญาณ คู่ที่คิดว่าใช่ที่ดูแลฉันไปจนวันตายนะคะ แล้วก็ ความสุขของคุณก็คือความสุขของเขาเช่นกันนะคะ ดีมากๆเลยค่ะทุกคน จงมารับ10เหรียญ ความแวววาวในชีวิต การที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกให้วางใจ การที่จักรวาลบอกให้วางใจนะคะ แล้วก็รักษาสมดุล มีการสื่อสารกับคนอื่น โดยที่จะมีการลดการประหม่าออก จะไปไหนไม่แต่งหน้าก็ไม่เป็นไร จะแต่งตัวแปลกๆบ้างก็ไม่เป็นไร ถ้าคุณเป็นตัวของตัวเอง ไม่ต้องไปแคร์สายตาคนอื่นนะคะ เอาละค่ะ วันนี้ก็หวังว่าทุกคนจะได้รับพลังงานด้านบวกและการ healing heal ใจจากตานะคะ มีความสุขกับการใช้ชีวิตในทุกๆวัน ให้คิดว่าโลกนี้เป็นแค่เกมแล้วคุณต้องผ่านด่านไปให้ได้ ยังไงก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ รักทุกคนเสมอเลยค่ะ ไม่ว่าคุณจะคือใคร Smiling Tarot by ตาขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ตาไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ